สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ในส่วนของ ตัว Safety Index Future นะคะ ต้องบอกว่า ปรับตัวร่วงลงแรงนะคะ เมื่อวานลบไป แปดสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ จุดในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ นะคะ ชำระราคาช่วงเย็นที่ระดับ หกร้อยหกสิบสี่ จุดนะคะ ตามตลาดหุ้นนะคะ บ้านเราเซ็ตที่ปรับตัวร่วงลงหนักนะคะ แตะระดับ Circuit Breaker อันใหม่นะคะ ที่ทางตลาดทรัพย์ออกมาก็คือเอ่อลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะปิด ให้พักนะคะ การซื้อขายประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ หลังจากนั้นเองเนี่ยเอ่อเมื่อตลาดกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นว่า ตัว ดัชนีตลาดหุ้นแล้วก็ตัว Safety Index Future เนี่ยก็ยังปรับตัวลดลงต่อนะคะ ทำให้เห็นการติดลบเมื่อวานเนี่ยในระดับร้อยจุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในตลาดบ้านเรา แต่ว่าวันนี้เองเนี่ยเรามองว่ามีลุ้นในทางฟื้นตัวระยะสั้นนะคะสำหรับดัชนี เซ็ต เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ตัว Safety Index Future นะคะ ตรงนี้เนี่ยได้ Sentiment ในเชิงบวกจาก การที่ทางสหรัฐนะคะออกมาตรการนะคะในเรื่องของตัว คิว อี ออกมานะคะ โดยไม่จำกัดวงเงินนะสำหรับประกาศล่าสุดที่ออกมาเพื่อเอ่อพยุงในส่วนของหุ้นกู้เอกชนแล้วก็หนุนสินเชื่อให้ถึงทุกภาคส่วนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นผลมาจากการที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ดูรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะเอ่อ รายใหม่นะคะพุ่งสูงกว่าแสนรายนะคะในเวลาเพียงสามวันนะคะ แล้วก็หลายๆประเทศที่ออกมาประกาศล็อกดาวน์รวมถึงปิดประเทศนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อยับยั้งในเรื่องของการแพร่ระบาดนะคะ ขณะที่บ้านเราเองเนี่ยเรามองว่าก็จะได้เซนิเมนต์เชิงบวกจากความคาดหวังในเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางภาครัฐเราเองนะคะ ซึ่งวันนี้จะมีการนำเข้าพิจารณาในครม.ประชุมครม.นะคะ ส่วนการประชุมกนง.นะคะ คณะกรรมการนโยบายทางการเงินในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คาดการณ์กันในตลาดว่าอาจจะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้ดอกเบี้ยนโยบายจะลงไปที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก โควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้เรามองว่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาสำหรับหุ้นที่ คาดการณ์ว่าจะได้รับประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ มาตรการการสั่งปิดกทม.รวมถึงหุ้นที่รับในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยที่อยู่ในทางลงนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องไม่ลืมว่าแนวโน้มหลักของตลาดนะคะยังอยู่ในทิศทางลงอยู่นะคะ การฟื้นตัวสั้นๆตรงนี้เนี่ยอาจจะน่าจะเป็นจังหวะในการเข้าเก็งกำไรในฝั่ง short สำหรับการ trading ระหว่างวันรวมถึง trend trade ด้วยนะคะ เรามองแนวต้านของ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ที่ระดับ เจ็ดร้อย แล้วก็ หกร้อยห้าสิบห้า เป็นแนวรับนะคะ ส่วนแนวต้านลำดับถัดไป เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะคะ แนวรับถ้าหลุด หกร้อยห้าสิบห้า จะไป หกร้อยสามสิบ นะคะ ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนเราแนะนำให้ trading short เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ในกรอบ หกร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อย นะคะ ส่วน Trend Trade นะคะก็เปิดเปิด short ในจังหวะดีดตัวขึ้นไป หกร้อยเก้าสิบแปด นะคะ เอ่อ stop loss ถ้าหากว่าผ่าน เจ็ดร้อยเจ็ด นะคะ แล้วก็ take profit หกร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ ส่วน Gold Online Future นะคะ เรามองว่าวันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าความต้องการเข้าถือ Safe Haven อย่างทองคำนะคะ กลับมาเป็นประเด็นหนุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัว Gold Online Future มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อตามราคาทองคำ spot นะคะ หลังจากที่เมื่อคืนทะยานเบรกระดับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญแล้วก็ทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ขึ้นมานะคะ ราคาทองคำ spot โดยมีแรงหนุนจากการออกมาตรการ คิว อี แบบไม่จำกัดวงเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เม็ดเงินไหลกลับเข้ามาถือทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับ เอส พี ดี อาร์ นะคะ เมื่อวานก็กลับมาซื้อในทองคำเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดแปดหนึ่ง ตันภายใน หนึ่ง วันนะคะ เรียกว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ น่าลุ้นกันต่อสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขโดยรวมจะปรับตัวลดลงหรือว่าชะลอลงทุกๆตัวเลยทีเดียวนะคะ วันนี้จะมีเรื่องของตัวเลข เอ่อ พี เอ็ม ไอ นะคะในภาคการผลิตของสหรัฐ ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการนะคะ ตัวเลขยอดขายบ้านใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งโดยรวมเนี่ยปรับตัวลดลงทุกตัวนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็น แรงหนุนกับตัวราคาทองคำเนื่องจากว่าจะกดดันดอลลาร์สหรัฐให้อ่อนค่าลงนะคะทำให้เรามองว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะคะ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ในเบื้องต้น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นแนวรับถัดไปนะคะ ส่วน จี โอ เอ็ม ยี่สิบ นะคะ เป็นพรีเมียมเหนือระดับราคาทองคำ spot อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เหรียญได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนใน จี โอ เอ็ม ยี่สิบ วันนี้เราแนะนำให้ trading long ระหว่างวันในกรอบ หนึ่งห้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งหกหนึ่งห้า นะคะ ส่วน Trend Trade นะคะ หรือการเล่นรอบก็ Open Long หนึ่งห้าแปดห้า นะคะ Stop Loss หนึ่งห้าเจ็ดห้า วางจุดทำกำไร หนึ่งหกหนึ่งห้า นะคะ ส่วน Block Trade Momentum Scan นะคะ หุ้นที่ติดเข้ามานะคะ ส่งสัญญาณในเชิง Bullish Momentum วันนี้ไม่มีนะคะส่วน Bearish Momentum ได้แก่ คอมเซเว่น สุภาลัย โอริ เอ เอ วี แล้วก็ ซูเปอร์ ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ในวันพรุ่งนี้ ขอให้โชคดีในการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ